ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ฉันเอาลูกชิดกับทับทิมกรอบใส่น้ำแดง1ถ้วย
เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะคะ 3 อย่าง 35 บาทค่ะ
ใส่แค่2อย่างเหลือ25ก็พอ
คือว่าไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ ก็เพื่อนฉันกินแค่สองอย่าง ก็ต้องลดราคาสิ
ที่ร้านตั้งราคามาแล้วค่ะ ไม่อย่างนั้นทางร้านจะขาดทุนเอา ต้องขอโทษด้วยนะคะ
แค่5 บาท 10 บาทเอง
ใช่ ลดให้ไม่ได้หรือไง
คือหนูเป็นแค่ลูกจ้างอะค่ะ ถ้าเจ้าของร้านรู้ หนูต้องโดนไล่ออกแน่ๆ
ขายของแบบนี้ได้ไงมันไม่ถูกต้อง
เด็กคนนี้มันจะไปรู้เรื่องอะไร เพราะถ้ามันรู้เรื่องมันก็คงไม่เป็นลูกจ้างเขาหรอก
ไม่ใช่ไม่มีเงินนะไก่แค่5 บาท10 บาท <laughs> ดูนี่ ฉันซื้อได้ทั้งโรงงานเลยย่ะ
งั้นหนูคิดแค่25 บาทก็ได้ค่ะ
มันต้องอย่างนี้สิถึงจะถูก
ของฉันเอามันม่วงกับลูกชิด แล้วก็แถมทับทิมกรอบเยอะๆนะ
ส่วนฉันเอาข้าวโพดเฉาก๊วย แล้วอย่าลืมแถมขนมปังด้วยล่ะ
ค่ะ คุณหมวย
เป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น
นุ่นขอโทษนะคะ นุ่นจะรับผิดชอบด้วยการจ่ายเงินแทนเองค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ลดให้เขานิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นการฉลองเปิดร้านใหม่แล้วกัน
ขอบคุณค่ะคุณหมวย
โห ทำไมต้องว่ากันแรงขนาดนี้ด้วย นุ่น ไม่ต้องเก็บคำพูดพวกนั้นมาคิดมากนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ เจ้าของร้านน้ำแข็งใส ในฐานะนายจ้าง ขอออกมาปกป้องสิทธิ์ของลูกจ้างค่ะ วันนี้หมวยได้ออกไปทำธุระข้างนอก แล้วมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งเข้ามาที่ร้าน แล้วน้องพนักงานต้องอยู่คนเดียวค่ะ ลูกค้าก็มาขอลดราคา แต่น้องก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าน้องเองก็ไม่ใช่เจ้าของร้านด้วย ขอความกรุณาไม่ดูถูกอาชีพใคร และไม่ดูถูกตัวน้องพนักงานนะคะ ถ้าลูกค้าไม่พอใจ สามารถคอมเพลนเข้ามาที่ร้านได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีรับฟังทุกคำติชม เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
อีกคนพูดเหยียด อีกคนหัวเราะ พ่อแม่ใครดูแลด้วย ใครเขาเอาคลิปของฉันไปลงแบบนี้เนี่ย คนไม่รู้จริงก็สรรหาจะพูด
แม่ทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ
อะไร คนในคลิปไม่ใช่แม่สักหน่อย
ถึงเขาจะเบลอหน้า แต่ลักษณะท่าทางน้ำเสียงคือแม่ชัดๆเลยอ่ะ
ก็มันเรื่องจริงเนี่ย ขายของแบบตัวเอง
แม่เงิน5 บาท10 บาทก็เงินเหมือนกันนะ แล้วแม่จำเป็นต้องไปว่าเขาขนาดนั้นไหม ถ้าแม่ยังทำนิสัยแบบนี้อยู่ทรายจะไม่ให้เงินแม่แล้วนะ
เอ้า
นี่ป้า ข้าวจานหนึ่งหนูได้กำไรไม่กี่บาท5 บาท10 บาทเอง
อะไรกัน ฉันขอแค่พริกน้ำปลาเพิ่มไม่ได้หรือไง
ป้าจะมาขอนั่นนี่เพิ่ม พอเพิ่มให้แล้ว ป้าก็บอกว่าอีกนิดอีกนิด แบบนี้มันไม่ได้นะคะ ป้า
มันไม่สั่งพิเศษหรือจ่ายเพิ่มเลยวะไหนบอกว่ารวย รวยแล้วทำไมยังเอาเปรียบคนอื่นอีก
เออไม่ว่าน้องมาทำไมวะ น้องมันยังไม่ทำอะไรให้เลย
ทองที่ใส่อะทองจริงหรือทองปลอมก็ไม่รู้
แป้ง ฉันไม่เอาแล้วนะ
เฮ้ยแม็ก เสื้อสวยดีนี่หว่าซื้อที่ไหนวะ
นี่เหรอ เสื้อซีน สินค้าใหม่จาก5โมงเย็น Channel
โห เนื้อผ้าดีนะเนี่ย
เขาใช้เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม ถ้าอยากได้อะแวะไปดูที่บ้านส้มได้นะ
เนื้อผ้าดีแบบเนี้ยแต่ฉันต้องมากดสักตัวแหละ
มองอะไรกันวะ
<coughs> ร้านเนี้ยไม่ได้รับต่อราคานะคะ พอดีว่าคิดราคามาดีแล้วไม่ได้ ฉันถามจริงนะลุง มีทองใส่ซะขนาดนั้นอะเงินแค่5 บาท10 บาทยังต้องไปต่อเด็กมันอีกเหรอ
อะไร ฉันไปต่อราคาอะไรใคร
นี่ลุงทำอะไรไว้อะอย่าคิดนะว่าคนอื่นเขาไม่รู้
ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็รู้หมดอะว่าใครเป็นยังไง
พวกเองนี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องนะ
อ้าวลุง ฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอก แต่บางทีคำพูดคำจาลุงก็เกินไป
เป็นผู้ใหญ่อ่ะก็หัดทำตัวให้มันน่าเคารพหน่อยลุง ไม่ใช่เอาความแก่มาเป็นข้ออ้าง
หรือว่ารวยไม่จริง
เห็นป่ะว่าใส่อะไรมา พวกเองอ่ะมีปัญญาซื้อหรือเปล่า
โห รู้สึกว่าลุงจะยังไม่สำนึกอีกนะ
ช่วยทำให้ลุงสำนึกหน่อยไหม
เอาเลย
หึ รวยมากนะใช่ไหม
เฮ้ยพวกเองจะทำอะไรข้า อะไรกันนักหนาวะทำยังกับเป็นเรื่องของตัวเอง
ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น ลูกสาวของฉันไม่ยอมคุยกับฉันเลย ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยจริง
ฉันก็เหมือนกัน โดนคนอื่นมองเหยียด ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วว่าเด็กคนนั้นรู้สึกยังไง
พวกชาวบ้านก็ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ไม่ใช่เรื่องของตัวเองสักหน่อย
ๆ เอก นี่แกยังไม่สำนึกผิดอีกเหรอ
สำนึกอะไรฉันผิดอะไร
ถ้าแกยังไม่สำนึกก็อยู่คนเดียวไปเถอะ พวกฉันจะไปขอโทษเจ้าของร้านแล้วก็เด็กคนนั้น
ไปขอโทษพวกมันทำไม พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ พวกมันต่างหากที่ขายของเอง
ที่พวกเราโดนชาวบ้านว่า ก็เพราะว่าเราไปดูถูกเด็กคนนั้นต่างหากล่ะ
พวกแกนี่พอเจอสังคมว่านิดหน่อยก็เปลี่ยนสีกันเลยนะ
ก็แล้วแต่ละกัน ขี้เกียจจะเถียงด้วยละ
ปล่อยเขาไปเถอะ สักวันก็คงคิดได้เอง ป้าขอโทษหนูด้วยนะ ที่พูดจาไม่ดีใส่
ป้าก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ป้ารู้แล้วว่าเรารู้สึกยังไง
หนูยกโทษให้ค่ะ ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
หมวยยืนยันนะคะ ว่าราคาที่ร้านคิดมาดีแล้วจริงๆ ได้กำไรแค่5 บาท10 บาทเองค่ะ
ป้าเข้าใจแล้ว ถ้าวันนั้นป้าพลั้งปากไปยังไงก็ต้องขอโทษด้วย
ส่วนป้าเองก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกัน ที่พูดจาอวดร่ำอวดรวย ป้าสำนึกแล้วจริงๆ
ถ้าป้าสองคนสำนึกผิดแล้ว แล้วขอโทษหมวยกับนุ่นจากใจจริง เราสองคนก็ยกโทษให้ค่ะ
งั้นวันนี้ป้าสองคนขออุดหนุนเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ
น่ากินมากเลยลูก
หนูลบคลิปที่ไลฟ์สดให้แล้วนะคะ
ขอบใจจ้ะ
ขอบใจหนูมากนะลูก
สองป้านั้นเขาไปขอโทษแล้วเหลือแต่ลุงแก่ๆเนี่ยไม่ยอมไปขอโทษเขาสักที
คนแบบเนี้ยไม่มีจิตสำนึกหรอกแก ถึงได้ไม่มีใครคบแล้วไง
ที่พวกมันขอโทษอ่ะมันกลัวสังคมด่าไง จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้สำนึกหรอก
คนแบบเนี้ยคุยไปก็เสียเวลา พวกเราเอาเวลาไปทำมาหากินกันดีกว่า
ระวังไว้นะ เวรกรรมอ่ะมันจะตามมาเร็วๆนี้แหละลุง
เฮ้ย ไอ้เด็กแว้นพวกนี้เมื่อไหร่จะตายหมดสักทีวะ อยู่ไปก็ลอก
เมื่อกี้ว่าไงนะลุง เดี๋ยวก็ไม่ได้แก่ตายหรอก เฮ้ย นี่มันลุงคนดังของหมู่บ้านนี่ว่ะ เห็นเขาบอกว่าปากเสีย พอมาเจอกับตัวแล้วก็จริงเหมือนที่เขาว่านะเนี่ย
อ้าว ปากเสียแล้วไงวะ หนักหัวกระบาลเองเหรอ
อือหือ ชอบจริงเลย คนแก่ปากแบบเนี้ย
มองทองข้าทำไม อ๋อ น้ำหน้าอย่างเอง ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ใช่ น้ำหน้าอย่างผมอะไม่มีปัญญาซื้อ แต่มีปัญญาปล้นแล้วกัน ขอยืมไปลงทุนหน่อยนะครับ
อย่าไว้
ขอบคุณครับลุง
เอ้ยอย่าเอาทองกันไป
เอาทองฉันคืนมานะ
คุณหมวยรู้เรื่องหรือยังคะว่าคุณลุงที่มาว่านุ่นวันนั้นเขาถูกโจรกระชากทองกลางซอยค่ะ
จริงเหรอ นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าเวรกรรมมีจริง
ลุงขอโทษนะ ที่เคยพูดจาไม่ดีใส่และดูถูกเราสารพัด
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ได้ติดใจอะไรแล้วขอให้ตำรวจจับโจรได้แล้วก็ได้ทองคืนเร็วๆนะคะ
ขอบใจนะ
มาไวไปไวเหมือนกันเนาะ
ลุงเขาคงไม่ชินมั้งคะ
สำนึกจริงหรือเปล่าเนี่ย
นุ่นว่าเขาน่าจะสำนึกแล้วนะคะคุณหมวยแค่มองตาก็รู้แต่เขาน่าจะแสดงออกไม่เก่งมากกว่า
ก็คงจริงแหละ ไปเก็บร้านดีกว่า ต่อไปนี้คงไม่มีอะไรแล้ว
ขอบคุณคุณหมวยนะคะที่ปกป้องนุ่น
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ นุ่นก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองเหมือนกัน